พี่น้องครับ อันนี้มันช่างดูแพง อะไรอย่างนี้ เรื่องนี้ผมจะไม่พูดถึงอีกแล้ว แล้วอีกอย่าง คุณคิดว่าช่วงนี้ผมควรจะสตรีมเกมอื่นบ้างไหม เช่น คอเรีย คอฟ เช่นแคมเปญนี้ ใช่ไหมครับ ผมควรจะเปลี่ยนไปเล่นเกมอื่นบ้างไหม ตอนนี้ไม่ใช่กำลังเล่นสามจิ๋วอยู่เหรอ ใช่ไหมครับ อย่างนี้นะ เรามาเปิดโหวตกัน มีใครอยากให้ผมเล่นสามจิ๋วบ้าง มีใครอยากให้ผมรับโทรศัพท์ ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณจะเล่นสามจิ๋วไหม ผมแนะนำให้คุณเล่นเกมสามจิ๋ว เกมนี้สนุกมาก ตราบใดที่คุณเล่นกีฬาของสามจิ๋ว คุณจะได้รับความสุขสี่เท่าทุกครั้ง และจะได้รับไอเทมสีแดงทุกวัน คุณจะได้รับประสบการณ์ถูกปิดสะพาน และถูกบุกอย่างหนักทุกวัน และเกมนี้ตอนนี้เมื่อเปิดเซิร์ฟเวอร์จะได้รับทาทีเดสมูล่าเอชฟรี คุณอยากลองไหม คุณเป็นบอทเหรอ คุณไม่ใช่บอทจริงๆเหรอ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมเป็นบอท เมื่อกี้ผมเป็นบอท ตอนนี้ผมเป็นมนุษย์ เมื่อกี้คุณเป็นบอท ตอนนี้เป็นมนุษย์ คุณจะพิสูจน์ว่าเป็นมนุษย์ได้อย่างไร คุณแม่ผมโทรมาตอนอัดวิดีโอ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเล่นเกมอื่นช่วงนี้ แต่คู่มือเกมก็จะยังคงออกมา จะไม่ล่าช้าเกินไป เพราะผมมีเวลาไม่มาก เห็นเสือ ผมไม่มีอะไรทำ ว่างเปล่า ว่างเปล่าเลย มีเรื่องน่าสนใจเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังครับ ก็คือผู้พัฒนา ทุกคนก็รู้ว่าผู้พัฒนาเกมสามก๊กเป็นยังไง ผมจะไม่พูดถึงนะครับ ทุกคนรู้ดี แต่วันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจมาก เมื่อวานตอนเช้าผมว่างๆ ผมดาวน์โหลดเกมแคมเปญมา แล้วก็ลองเล่นดู มันเป็นเกมสนามรบยุคกลาง แล้วเจ้าหน้าที่ของเกมก็ติดต่อผมมา เขาบอกว่า เออ ผมเห็นคุณเล่นเกมของเรา แล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้มากมาย ผมจะแปลให้ฟังนะครับ ก็คือผมเห็นว่าคุณกำลังเล่นเกมของเรา แล้วผู้พัฒนาของเราก็เปลี่ยนคนแล้ว ไม่ได้ห่วยแตกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว คุณจะพิจารณา กลับมาเล่นอีกครั้งไหม แล้วถ้าคุณมีข้อเสนอแนะอะไร ก็บอกเราด้วยนะครับ ทำไมคุณถึงมาเล่นเกมของเรา แล้วก็อื่นๆอีกมากมาย เขาบอกว่าไม่ต้องห่วง ผมจะไม่มีวันสูบเลือดจากคุณ ผมจะไม่สูบเลือดจากสตรีมเมอร์ ผมจะไม่ใช่คนที่เข้ามาแล้วจะเอาเปรียบคุณ จะไม่ขออะไรจากคุณ แค่เล่นเกมของเราก็พอ แล้วถ้าคุณรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ คุณก็ช่วย ขอบคุณครับ ตอนนี้เราต้องการความคิดเห็นของผู้เล่นมาก เขาก็พูดแบบนี้กับผม คุณพูดความจริง ชุดคำพูดทั้งหมดนี้ทำให้ผมสนใจมาก น่าสนใจดี แล้วผมก็คุยกับเขาไป แล้วเมื่อวานผมก็ลงวิดีโอไปแล้ว คุยเรื่องแคมเปญ แล้วมีเรื่องที่หน้าตาของเกมมากๆ ผมจะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ ก็คือ เพราะว่าเกมนั้นใช้เวลาเล่นแต่ละรอบนานมาก ผมจะยกตัวอย่างให้ก่อน เช่นสนามรบใหญ่ในสามเหลี่ยม แต่มันมีแค่จุดเดียว คุณเข้าใจไหม ก็คือมีจุดเดียว ไม่มีหลายจุด ผมอาจจะพูดผิด แต่ถ้าคุณเริ่มแพ้ ต่อมาก็ยากที่จะชนะ เพราะทุกอย่างก็หายไปหมดแล้ว ดังนั้นมันก็ยากที่จะชนะ ในตอนนั้น คุณจะต้องทนทุกข์เป็นเวลานาน นี่เป็นข้อบกพร่องของเกม เป็นจุดที่น่าเจ็บปวด แล้วผมก็ทำวิดีโอ แล้วผมก็พูดถึงเรื่องนี้ในวิดีโอด้วย แล้ววันนี้ เช้านี้ เมื่อคืน เมื่อคืนตอนเจ็ดโมง เขาติดต่อผมมาเพื่อบอกผมว่า ทีมพัฒนาของพวกเขาได้เตรียม คือเรื่องนี้ ได้เริ่มเตรียมการหารือแล้ว และเตรียมที่จะรวบรวมนักพัฒนาทั้งหมด พวกเขาจะมีการประชุมในบ่ายวันนี้ เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที พวกเขาจะมีการประชุม เร็วขนาดนี้เลยเหรอ บอกตามตรง สำหรับผม ผมค่อนข้างตกใจ ผมตกใจมาก แต่มีคำพูดหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าควรพูดไหม มีคำพูดหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าควรพูดไหม ผมรู้สึกเหมือนได้รับเกียรติมาก เพราะจริงๆ แล้วผมไม่ใช่สตรีมเมอร์ของเกมพวกเขา ผมเล่นเกมชาโอชิ Delta Force แต่ผู้พัฒนาเกมชามูหา Delta Force ไม่ฟัง ความคิดเห็นของผู้เล่น เขากลับรับฟังความคิดเห็นของผม แล้วผมก็ให้ข้อเสนอแนะไป พวกเขาก็ลงมือทำจริงๆ แต่ผมต้องพูดอย่างหนึ่ง แต่ครับ ผมได้ยินมาว่ามีคนเคยเสนอเรื่องนี้เมื่อสี่ปีก่อนแล้ว นั่นหมายความว่ามันเป็นปัญหาเก่า ไม่ใช่ว่าเพิ่งมีปัญหาในปีนี้ มันเป็นปัญหามานานแล้ว และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ผู้เล่นถูกหลอกลวง คุณเข้าใจไหม ก็คือ ผมรู้สึกทั้งได้รับเกียรติ และรู้สึกเหมือนมีเรื่องไร้สาระเล็กน้อย ทำไมพวกเขาถึงไร้สาระ ก็คือ ดูผู้เล่นมากมาย ผู้เล่นเก่ามากมายตั้งแต่ เอส หนึ่ง ตั้งแต่ เอส ศูนย์ เล่นเกมของคุณ เล่นมาเป็นสิบ สิบซีซั่น เล่นมาเป็นสิบ สิบซีซั่น ให้ข้อเสนอแนะ คุณไม่แก้ไข ผมถือว่าคุณเป็นพ่อทูนหัว ถึงแม้ว่าผมจะเป็นผู้เล่นที่หนักหน่วงก็ตาม ผมเล่นมานานพอสมควร แต่แน่นอนว่าเล่นไม่นานเท่าผู้เล่นเก่า ผมพูดเรื่องนี้ ปรากฏว่าพวกเขาก็เตรียมที่จะแก้ไขจริงๆ บอกตามตรง ไม่คาดคิดเลย ผมไม่คาดคิดเลยจริงๆ รู้สึกทั้งได้รับเกียรติ และรู้สึกเหมือนมีเรื่องไร้สาระเล็กน้อย ผมก็ไม่รู้ทำไม แต่อีกฝ่ายก็ให้เกียรติผมมาก ทำให้ผมรู้สึกแบบนี้ อย่างน้อยๆ อย่างน้อยๆ มันก็ขัดแย้งกันเกินไป เพราะคุณรู้ว่าผู้พัฒนาเกมไซเบอร์พูดเป็นยังไง พวกเขาไม่ฟังความคิดเห็นของผู้เล่นเลย ไม่มีทางเลยที่คุณจะบอกเขา แล้วเขาก็จะบอกว่าตกลง เราจะลองพิจารณาแก้ไขดู พูดตามตรง รู้สึกเหมือนได้รับเกียรติมาก และรู้สึกเหมือนมีเรื่องไร้สาระเล็กน้อย ดังนั้นช่วงนี้อาจจะ อืม แต่ครับ เกมนั้นไม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบใช้ชีวิตอย่างสงบ ผมจะเตือนคุณก่อน เพราะผมไม่ได้มีความร่วมมือใดๆกับพวกเขา ผมยืนยันได้ ผมพูดได้เลย เพราะผมยังไม่ได้ทำสัญญาสปอนเซอร์ใดๆ เพราะเกมนี้จริงๆแล้วไม่ต้องการสปอนเซอร์ มันเป็นเกมที่เน้นการทุบตี ถ้าคุณชอบเล่นเกมนี้ ในสภาพแวดล้อมออนไลน์ปัจจุบัน คุณแทบจะหาคู่แข่งไม่ได้เลย เกมนี้ไม่มีคู่แข่ง แต่สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาในเกมนี้ เกมนั้นยากมาก ต้องใช้เวลานาน ต้องลงทุนมาก และต้องใช้สมองด้วย ให้พวกคุณหัวเราะกันเล่นๆ ก็แค่มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง อืม ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง ถ้าผมพูดมากไป ก็เหมือนผมกำลังโฆษณาให้พวกเขา อันนี้คือ ก็คือรู้สึกว่ามันไร้สาระเมื่อเทียบกัน คุณเข้าใจไหม ตอนนี้ถ้าพูดมากไป ก็อาจจะถูกลบคลิปวิดีโอ หรือได้รับคำเตือน ดังนั้นผมจึงอยากจะปลดปล่อยตัวเองในช่วงนี้ ให้ตัวเองได้เล่นเกมอื่นบ้าง ไม่เพียงแค่เล่นสามจิ๋ว พวกคุณยอมรับได้ไหม อ่า ผมจะลงโหวตนะครับ โอเค ถ้าทุกคนอยากให้ผมสตรีมสามจิ๋วต่อไปเรื่อยๆ หรืออยากให้ผมสตรีมสามจิ๋วพร้อมกับเกมอื่นด้วย หรือจะให้ผมสตรีมสามจิ๋วก็ได้ และ บี บี Space ต้องโพสต์ ผมไม่ค่อยเข้าใจว่าทุกคนรู้สึกอย่างไรกับ บี บี Space บางคนบ่นว่าผมอัปเดตวิดีโอเร็วเกินไป บอกว่าพ่อทูนหัวผมไม่กล้าติดตามคุณ เพราะคุณอัปเดตวิดีโอเร็วเกินไป บางคนก็บอกว่าพ่อทูนหัวอัปเดตเยอะๆหน่อย ผมดูตอนกินข้าว ผมดูตอนนอน ดูตอนกินข้าว แล้วจริงๆ แล้วทัศนคติเป็นยังไง ทุกคนสามารถพิมพ์บอกได้ ใครสนับสนุน บี บี Space ให้พิมพ์หนึ่ง ใครไม่สนับสนุน บี บี Space ให้พิมพ์สอง จะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนก็ได้ จะโพสต์หรือไม่โพสต์ก็ได้ จะโพสต์ก็ได้ โอเค งั้นเราก็จบแค่นี้ เราเจอกันพรุ่งนี้ เราจะกลับมาตอนเย็นวันพรุ่งนี้